คุณครูเข็มนะครับคุณครูสุภานียังสังคุณครูของเด็กๆจากโรงเรียนปลายข้าวนะครับ
กับรางวัลนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณครูแดงเตือนใจนิเทศนะคะมาเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
ครับ
โรงเรียนปลายข้าวนะคะ คือโรงเรียนที่ ปลอดกฎเกณฑ์กติกาที่เกินความจำเป็นสำหรับการสร้างคนให้เป็นมนุษย์ค่ะ หลักยึดหลักปฏิบัติของเรามีอยู่อย่างเดียวคือเมตตาค่ะ เพราะฉะนั้น ทุกปลายข้าวทุกเม็ดที่กระจัดกระจายอยู่ในเทศบาลเมืองพัทลุงณวันนี้เราได้ไปเก็บ เราได้ไปตาม มาทำให้เป็นปลายข้าวเป็นเม็ดข้าวที่มีคุณค่าต่อสังคมและยืนอยู่ในหน้าที่นี้แล้วขอลูกๆทุกคนยืนขึ้นค่ะ
โอ้ ครับ
ขอบคุณค่ะ รางวัลนี้ไม่ได้เป็นรางวัล ของครูเข็มคนเดียวเป็นรางวัลของลูกๆเป็นรางวัลของชาวเทศบาลเมืองทุกคนขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณครูเข็มครับขอบพระคุณครับ ต้องบอกว่า รางวัลนี้อย่างที่ครูเข็มบอกนะครับครูเข็มไม่ได้คนเดียวเด็กๆจากโรงเรียนปลายข้าวที่มาวันนี้ก็ได้มาก็จะคงจะได้รับไปด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะเห็นไหม
เหมือนแม่จริงๆเนาะไปไหนก็ยังพาเด็กมาด้วยนะครับ
เนาะ ค่ะ
ร่วมค้นโดย
ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วสี่รางวัลนะครับเราไปกันที่รางวัลที่ห้าเลยนะครับคุณตาครับรางวัลนี้มีชื่อว่ารางวัลผู้ปิดทองหลังพระครับ
ค่ะ ค่ะ
ในผืนแผ่นดินที่ยังร้อนระอุด้วยไฟแห่งความรุนแรงที่การเข่นฆ่าเกิดขึ้นแทบทุกวันจนผู้คนล้มตายดังใบไม้ร่วง ไม่ว่าเหตุผลของการประหัตประหารเอาชีวิตนั้นคืออะไรไม่ว่าใครเป็นผู้ลงมือทำแต่ทุกครั้งความสูญเสียไม่ได้ทิ้งไว้แต่คราบน้ำตาบนใบหน้าของผู้ใหญ่เท่านั้นแต่ยังสร้างความปวดร้าวในหัวใจของเด็กๆจำนวนมาก จากการลงพื้นที่เพื่อทำงานด้านคุณภาพชีวิตและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเกือบสิบปีในนามกลุ่มลูกเหรียงวันนกนกเปาะอีแดดาโอกหญิงมุสลิมจากอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาพบว่ามีเด็กจำนวนไม่น้อยต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าสูญเสียพ่อแม่ญาติพี่น้องและคนที่พวกเขารักจากสถานการณ์ความไม่สงบ เมื่อหัวใจอันบริสุทธิ์ต้องบอบช้ำจากเด็กที่เคยร่าเริงสดใสมีรอยยิ้มก็แปรเปลี่ยนเป็นความหดหู่สิ้นหวังเก็บตัวเงียบเพียงลำพังและบางคนยังอยู่ในอาการหวาดกลัวเพราะยังจดจำภาพแห่งความโหดร้ายนั้นได้ แต่สิ่งที่น่าวิตกก็คือว่าภายใต้ความโศกเศร้าเสียใจเปลวไฟแห่งความอาฆาตพยาบาทโกรธแค้นชิงชังกำลังลุกโชนขึ้นในหัวใจดวงนั้นอย่างเงียบๆและหากยังปล่อยให้เป็นอยู่เช่นนี้สถานการณ์ความรุนแรงก็คงจะมีแต่ยืดเยื้อยาวนานการแก้แค้นก็คงจะไม่มีวันจบสิ้น
เขาก็บอกว่ารู้สึกแค้นรู้สึกแค้นอยากจะแก้แค้นอยากจะโตขึ้นเร็วๆอยากจะ ทำอะไรก็ได้ที่ให้ได้มาซึ่งปืน
ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการนำพาสันติภาพกลับสู่บ้านเกิด วันนกนกและสมาชิกกลุ่มลูกเหลียงจึงเริ่มทำงานในพื้นที่ด้วยการลงไปเยี่ยมเยียนเด็กๆในครอบครัวผู้สูญเสียนำข้าวของเครื่องใช้ไปมอบให้เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเพื่อลดความรู้สึกหวาดระแวงเมื่อเด็กๆให้ความไว้วางใจก็กล้าที่จะระบายความรู้สึกคับแค้นที่สุมอยู่ในใจของพวกเขา กลุ่มลูกเหลียงยังจัดค่ายเยาวชนเพื่อนำเด็กกำพร้าจากครอบครัวที่สูญเสียมาเยียวยาสภาพจิตใจ ให้พวกเขาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆที่มีชะตากรรมเดียวกันอันจะนำไปสู่ความเข้าใจว่าไฟแห่งความแค้นเคืองนั้นไม่อาจดับลงได้ด้วยการแก้แค้นเอาคืน แต่ในดินแดนที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทางความคิดไม่รู้ว่าใครคือมิตรใครคือศัตรู ตลอดหลายปีของการทำงานวันนกนกจึงต้องเผชิญทั้งอันตรายจากการถูกลอบทำร้ายหลายต่อหลายครั้งรวมถึงความสูญเสียที่เข้ามาท้าทายความรู้สึกในการก้าวข้ามความโกรธแค้นของเธอ นั่นก็คือการสูญเสียพี่ชายและพี่สาวที่อุทิศตนทำงานเพื่อสังคมเช่นเดียวกับเธอถึงสี่คน
เรื่องแบบนี้มันมันไม่มีใครไม่เสียใจนะมันมันก็เสียใจทุกคนแต่ว่า เราจะอยู่แค่ความเสียใจของเรา การเสียใจของเราไม่ได้ไปทำร้ายใคร ถ้าทุกคนเห็นเห็นว่าการการเสียชีวิตหรือการตายของคนคนหนึ่ง มันมันส่งผลไประยะกว้างครอบครัวเขาญาติพี่น้องเขาเขาจะอยู่ยังไงถ้าทุกคนเห็นว่าชีวิตสำคัญ ก็จะไม่มีการมาทำร้ายชีวิตคนอีกคนนึง
เจ็ดปีที่ผ่านมามีเด็กๆที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงผ่านค่าเยียวยาของกลุ่มลูกเหรียงมากกว่า สองพัน คนรอยยิ้มที่เคยห่างหายไปจากใบหน้าของเด็กบางคน เริ่มกลับมาอีกครั้งและหัวใจที่เคยอาฆาตแค้นก็ถูกแปรเปลี่ยนไปสู่การให้อภัย
ก็ถามว่าโกรธไหมอืมไม่มีใครไม่โกรธหรอกค่ะพี่ <laughs> เขามาฆ่าพ่อหนูถึงขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าถามว่าพิมพ์จะเอาคืนไหม คือพิมพ์เคยคิดนะคะ ว่าพิมพ์จะต้องเอาคืนแน่ๆพิมพ์จะต้องไปฆ่าคนที่ฆ่าพ่อพิมพ์แน่ๆแต่พอพิมพ์คิดไปคิดมาแล้วแบบถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ฆ่าแกงกันแล้วเรามัวแต่เอาคืนกันแล้วเมื่อไหร่มันจะจบล่ะคะ
แม้การทำงานของวรรณกนกจะไม่สามารถหยุดยั้งเหตุการณ์ความรุนแรงและสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นได้ในเร็ววันแต่ความเชื่อมั่นและความศรัทธาของเธอที่พยายามบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งสันติภาพลงสู่หัวใจของเด็กๆก็อาจเปรียบได้กับเม็ดฝนหยดเล็กๆที่ปรารถนาจะนำความชุ่มเย็นมาสู่ผืนแผ่นดินอันร้อนระอุ
ถ้าเราต้องทำอะไรวันนี้ก็ต้องทำให้เต็มที่ เพราะเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่ต่อกลับไปได้ทำ <laughs> ให้มันดีกว่านี้ไหมอะไรอย่างนี้แต่พี่คิดว่ามันเป็นหน้าที่ของคนที่นี่ทุกคนที่จะต้องทำอะไรเพื่อบ้านเกิดตัวเอง ทำอะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้บ้านของเรากลับมาสงบสุขเหมือนเดิม
ค่ะและรางวัลผู้ปิดทองหลังพระนะคะคุณวรรณกนกเปาะอีแตดาโอะนะคะจากอำเภอกรงปินังจังหวัดยะลาค่ะ
ครับแล้วขอเรียนเชิญคุณหมอแสงเดือนนะครับหมอปฏิวัติแห่งรุ่มน้ำแม่จันเป็นผู้มอบรางวัลนี้นะครับ ด้วยข้อปฏิบัติทางศาสนานะครับ คุณวรรณกนกก็เลยขอมอบรับเป็นช่อดอกไม้แทนตัวรางวัลรูปพระโพธิสัตว์นะครับผมขอเรียนเชิญคุณไพบูลย์อนวัฒน์มงคลนะครับผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลจากบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือเอโก้กรุ๊ปเป็นผู้มอบเงินทุนเกื้อหนุนความดีให้กับคุณวรรณกนกครับ
ค่ะ
รางวัลนี้นะคะอยากจะขอมอบให้น้องๆกลุ่มลูกเหลียงทุกคนน้องๆกลุ่มลูกเหลียงมาด้วยลุกขึ้นหน่อยนะคะเราโชว์ตัวหน่อยนะคะ เมื่อก่อนตอนประมาณสองปีแรกที่ตอนเริ่มต้นกลุ่มลูกเหลียงพวกเราก็กระท่อนกระแท่นมากแล้วก็มาตอนปีที่สอง บอกก็ บอกต่อน้องๆนะคะแล้วก็บอกต่อพี่ๆหลายคนที่เคยช่วยเหลือกลุ่มลูกเหลียงว่า ไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันเหนื่อยมาก อยากจะยอมแพ้อยากจะ อยากจะหยุด ที่บ้านพ่อก็เริ่มตายเริ่มตายจนครอบครัวเหลือเราเหลือไม่กี่คน ตอนนั้นก็ รู้สึกไม่ค่อยศรัทธาความดีเท่าไหร่เจอพี่ที่เป็นผู้มีพระคุณต่อกลุ่มลูกเหลียงมากนะคะแล้วก็ช่วยกลุ่มลูกเหลียงจนทุกวันนี้บอกว่า ป๊อเธออย่าเพิ่งท้อเพราะว่าชีวิตเธอมีค่ากับคนอีกหลายคนขอให้เธอสู้แล้วก็พี่จะช่วยเธอเอง สองปีนั้นจนถึงทุกวันนี้นะคะจนถึงตอนนี้กลุ่มลูกเหลียงเป็นปีที่เก้าแล้วพวกเราก็เข้มแข็งแล้วเราก็สู้มาตลอดสู้สู้จนลมหายใจสุดท้าย ตอนนี้รู้สึกตัวเองมีพลังมากที่ได้มาที่นี่แล้วก็อยากจะขอเก็บ ความทรงจำความรู้สึกดีๆอย่างนี้ไว้กับตัวเองไว้นานๆถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเองท้อขึ้นมาก็อยากจะนึกถึงบรรยากาศแบบนี้เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงแล้วก็ทำให้ตัวเองมีพลังแล้วก็สู้อีกรอบหนึ่งขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณวรรณกนกนะครับ และรางวัลต่อไปก็คือรางวัลเด็กและเยาวชนนะครับนั่นก็คือรางวัลเยาวชนต้นแบบครับ
ความจริงของชีวิตเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดของมนุษย์คือคำตอบนอกบทเรียนที่เด็กนักเรียนชั้นมัธยมต้นกลุ่มหนึ่งได้ค้นพบ ภาพของอุ้ยชราในหมู่บ้านที่เจ็บป่วยเรื้อรังจนเหลือเพียงซากสังขารที่มีลมหายใจ ใบหน้าที่ไม่เหลือรอยยิ้มกับความโดดเดี่ยวว้าเหวในช่วงบั้นปลาย ได้สะเทือนส่วนที่ลึกที่สุดในความเป็นมนุษย์ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักเรียนวัยสิบสี่จากโรงเรียนป่าแดงลุกขึ้นมาก่อตั้งกลุ่มหมอน้อยคอยช่วยเหลือโครงการจิตอาสาเพื่อดูแลกลุ่มผู้สูงอายุที่พึ่งตนเองไม่ได้มากกว่า ยี่สิบ คนในชุมชน เด็กๆเริ่มต้นโครงงานด้วยการสละเวลาที่เคยใช้ไปกับการเล่นสนุกไปขอเรียนรู้เป็นลูกมือและฝึกงานกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลตั้งแต่งานง่ายๆอย่างค้นทะเบียนประวัติ พับผ้าพันแผล การใช้เครื่องตรวจวัดความดัน เจาะเลือดตรวจเช็คระดับน้ำตาล ล้างแผลทำแผลกดทับไปจนถึงวิธีการพลิกตัวคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเป็นหมอน้อยออกช่วยเหลือคนไข้ เมื่อใจพร้อมความรู้พร้อมเด็กๆก็ใช้เวลาตอนเย็นหลังเลิกเรียนและวันเสาร์อาทิตย์เริ่มต้นออกตระเวนเยี่ยมอุ้ยชราตามบ้าน ใช้วิธีลงไปพูดคุยแนะนำตัวเองไถ่ถามทุกสุขในช่วงเริ่มต้นคนแก่หลายคนตอบรับด้วยดี
สวัสดีค่ะ
ขณะที่บางคนปฏิเสธญาติบางบ้านไม่ยอมให้เข้าใกล้คนป่วยหรือบางครั้งก็แกล้งทำเป็นมองไม่เห็น แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่อยากเห็นอุ้ยกลับมามีรอยยิ้มทำให้เด็กๆไม่ยอมล่าถอยการถูกปฏิเสธความหวังดีกลับกลายเป็นแรงผลักให้ลงไปเยี่ยมซ้ำๆบ่อยๆในที่สุดการกระทำอันบริสุทธิ์จากใจก็ได้เปลี่ยนความไม่ไว้วางใจให้กลายเป็นความคุ้นเคย จากคนแปลกหน้ากลายเป็นลูกหลานเข้าไปช่วยเก็บล้างทำความสะอาดบ้านซักเสื้อผ้าทำแผลทำความสะอาดร่างกายคอยดูแลเหมือนลูกหลานทำกับปู่ย่าตายายความดีที่เบ่งบานขึ้นในหัวใจทำให้เด็กๆสามารถเช็ดล้างถ่ายหนักถ่ายเบาให้กับผู้เฒ่าโดยก้าวข้ามความรู้สึกสกปรกและรังเกียจ
ใจหนึ่งก็คิดว่า เขาเป็นอะไรกับเราทำไมเราจะทำให้เขานั่นหรอแบบตอนนั้นแบบหนูคิดอีกครั้งก็รู้สงสารเขาแบบเขาต้องนอนอยู่ตรงนั้นเลยนะเวลาแบบเขาใส่ผ้าใส่อะไรเสร็จแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะรู้สึกมีปฏิกิริยาที่ยิ้มน้ำตาซึมบ้างนิดๆเวลาหนูเห็นในหน้าเขาเรารู้สึกว่า มันมันใช่อ่ะ
รอยยิ้มอันแช่มชื่นสดใสบนใบหน้ายับย่นคือรางวัลแห่งความปิติที่ทำให้ละอ่อนตัวน้อยค้นพบว่ามีสิ่งมหัศจรรย์มากมายในตัวเด็กที่สามารถทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นได้โดยไม่ต้องเฝ้ารอจนถึงวันที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่
หนูคิดว่าหนูก็เป็นเด็กคนนึงหนูไม่คิดว่าหนูจะสร้างรอยยิ้มให้กับอีกคนนึงได้พอหนูลงไปทำแบบเห็นคุณค่าของตัวเองเลยแบบรู้สึกว่าคนคนนึงอ่ะสามารถให้อีกคนยิ้มได้มันเป็น เรื่องมหัศจรรย์น่ะ หนูก็ดีใจ
ความดันตามปกติดีเจ้าร้อยสามแปดสิบ
เออเก่งเลยเดินได้คนเดียวละ
ให้น้องยิ้มสวยๆเนาะ เห็นฟันมีฟันด้วยก็
ชื่นใจเจ้าดีใจจัดนักบอกว่ามันถูกแล้ว <laughs> กันมาทุกวันเอาอู้มันหมดอ่ะถ้าอยู่คนเดียวง่อมจะตายละเออ